ล่าสุดนนกุลโพสต์แจ้งข่าวแบบนี้ค่ะ หลังถูกแห่เป็นห่วงกันทั้งประเทศกันเลยทีเดียว จากกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น เจ็ดจุดห้า เกิด after shock กว่า ยี่สิบ ครั้ง ขนาด สี่จุดหก ถึง หกจุดสอง เบื้องต้นมีคนติดใต้ซากอาคารพังถล่ม หก คน บ้านเรือนพังยับ พบสึนามิสูงถึง หนึ่งจุดสอง เมตร ซัดเมืองวาจิมะ จังหวัดอิซิกาวะ ในล่าสุดนักแสดงซุปตาสาวไทย นนกุลออกมาอัปเดตแล้วค่ะว่าปลอดภัย ได้มีการออกมาโพสต์ภาพผ่านทางโซเชียล X เมื่อวัน สิบ ชั่วโมงที่แล้วว่าปลอดภัยและอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแผ่นดินไหวพอสมควร สำหรับในโซเชียล X นี้ได้มีแฟนคลับแห่คอมเมนต์เป็นห่วงนนกุลกันมากมายค่ะ แม้จะบอกว่าปลอดภัยแล้วก็ตาม ซึ่งความคืบหน้าหลังแผ่นดินไหวใหญ่ขนาด เจ็ดจุดห้า ในอิชิคาวะในประเทศญี่ปุ่น ก็มีการเกิดเหตุเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีของวันปีใหม่ ซึ่งล่าสุด ยู เอส จี เอส รายงานว่านับแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวตลอดครึ่งวันนี้มี After Shock ตามมาอีก เกือบ ยี่สิบ ครั้งค่ะ มีแต่ขนาดใหญ่ หกจุดสอง ขนาดกลาง ห้าจุดหก และครั้งล่าสุดเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ขนาด สี่จุดหก สำนักข่าว เอ เอฟ พี เปิดความเสียหายของบ้านเรือน อาคาร ถนนหนทางที่เกิดรอยแยกตลอดแนว ถนนในเมือง วาจิมะ ญี่ปุ่นนั้น หลังแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดห้า ในช่วงบ่าย และคลื่นยักษ์สึนามิที่สูงกว่า หนึ่ง เมตร พัดถล่มตอนกลางของญี่ปุ่น ทางนี้ประชาชนจำนวนมากยังอพยพออกมานอกบ้านเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้ใน ไอ จี Story ของใบเฟิร์นที่อยู่ในระหว่างเที่ยวญี่ปุ่น ก็แจ้งว่าปลอดภัยดีค่ะ